คือก็เห็นลูกไปดีอะนะคะก็
ค่ะ
ต้องอนุโมทนาบุญค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกแม่ก็เสียดายค่ะร้องไห้เป็นเดือนเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็มา
เดี๋ยวต้องมีการทำสถิติของใครร้องนานกว่ากัน ของคุณแม่เป็นเดือนเลยเหรอคะ
ค่ะก็ร้องไห้เป็นเดือน
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เสียดายลูกว่าลูกเรียนเก่งค่ะเรียนวิศวะได้ปีหนึ่ง
ค่ะ เพราะว่าจำได้ว่าคุณแม่เคยส่ง case study
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นอาจารย์
ค่ะ
ใช่ไหมคะเราก็เป็นอาจารย์เนียมนะ ลูกเราทุกคนเนี่ยนะ เรียนเก่งหมดทุกคนเลยแต่คนนี้เนี่ยมาบวชใช่ไหมคะเราก็เลยตอนนั้นเลยรู้สึก
ค่ะ ค่ะ เสียดาย
เสียดายโอเค
เสียดายลูก
ค่ะ ร้องอยู่เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ก็ในที่สุดเห็นลูกมีความตั้งใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวว่าเขาจะเป็นพุทธบุตร
อืม อืม
นะคะก็เลย ต้อง อนุโมทนาบุญน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรานึกลูกทางโลกเรามีอีก2คน
อ่า
นะคะก็เลยนึกว่าทางนั้นเป็นทางโลกแล้วก็ดีละลูกดี
โอเค
ทางนี้เป็นทางธรรม
เราก็แบ่งกันทำงานนะลูกคนนี้ทำงานทางธรรม
ค่ะ คล้ายๆว่าอันนั้นก็ พระก็บอกว่าอัน พี่สองคนนั้นก็เลี้ยงกายหยาบโยมแม่
อ่า
ส่วนพระจะเลี้ยงกายละเอียดโยมแม่เองก็ซึ้งค่ะซึ้งร้องไห้
อ่า คือ
แล้วก็ยิ่งไปเห็น
จะดูแลเราข้ามภพข้ามชาติว่างั้นเถอะ
ค่ะ แล้วยิ่งเข้าไปในวัดประจำค่ะทุกอาทิตย์ต้นเดือนอะไรหรือวันบุญใหญ่โยมแม่จะเข้าไปประจำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีรถ บัสอะไรเนี่ยจอดอยู่เป็นพันๆพันๆคันก็จะปลื้มค่ะปลื้มมากว่าโอ้ลูกเรามาบวช
ค่ะ
เป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนา
อ่า คือมีผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญเยอะแยะขนาดนี้แล้วลูกเราอยู่ใน
นะคะ ใช่ค่ะ
จุดตรงนั้นใช่ไหมคะที่เป็นเนื้อนาบุญ
ค่ะ
ก็เลยปลื้มเลย
ปลื้ม
แล้ววันนี้ได้มาเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ปลื้ม ปลื้ม
ยิ่งปลื้มขึ้นไปอีก
ค่ะ ปลื้มมากๆ
<laughs> นี่ท่านถ้าท่านขอบวชไปเรื่อยๆนี่คุณแม่ จะยังไงไหมคะ
ค่ะก็ยกให้อ่ะเคย มีพิธีบูชาข้าวพระอะไรเงี้ยโยมแม่จะเดินผ่านหลังจากที่เห็นพระไม่สึกแน่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไปมอบลูกให้กับหลวงพ่อสดเลยค่ะ หลวงปู่เลย
อ๋อคือมีเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราตัดสินใจได้ละว่าเราจะขอถวายเลยนะ
ค่ะ ตอนตั้งแต่พระยังเป็นสามเณร
อ่า
ค่ะบวชตั้งแต่อายุ17
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าท่านไม่สึกแน่ละค่ะ
ค่ะ
ก็เลย มอบให้หลวงพ่อสดว่าขอให้เป็นลูกท่าน
อ๋อขอกล่าวถวายหลวงพ่อเลย
ค่ะ ค่ะถวาย หลวงพ่อเลย แล้วก็ท่านก็ดีจริงๆอะไร
ค่ะ
เราดูแล้วก็ ท่านก็มีความสุข
เดี๋ยวปี เร็วๆนี้ก็จะเป็นพระด็อกเตอร์ตามพระอาจารย์ <laughs> ฐานิโยไปด้วยนะคะเราก็เป็นกำลังใจให้ท่าน
ค่ะก็ทำบุญทุกบุญ
นะคะ ค่ะ
ค่ะที่ท่านบอกมา แล้วก็อยู่ในศีลรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม
ค่ะ
ดีจังเลย <laughs> ฟังเรารู้สึกปลื้มนะคะส่วนคุณแม่ ของพี่สีฟ้าเป็นไงบ้างคะ ลูกสาวเรานี่ ลูกผู้หญิงนะ
ค่ะ ที่เข้ามาครั้งแรกอ่ะ แม่น้อยใจ ว่าลูกก็น้อยอ่ะแล้วเขาทิ้งแม่มา ใช่ไหมก็
มาต่างประเทศเลยหายไปเลย
คิด เนี่ยมาแล้วก็ ตอนหลังก็เลยอ้าวตัดใจ
ค่ะ
แต่ก็พี่น้องก็ญาติพี่น้องก็มาถามเขาก็งงเพราะหน้าที่การงานเขาก็ เจริญรุ่งเรือง
ใช่เพราะว่าจำได้ว่าพี่สีฟ้าก่อนที่จะมาญี่ปุ่นเนี่ยพี่เขา
อ๋อ
ตำแหน่งในบริษัทเนี่ยเป็นรู้สึกผู้จัดการฝ่ายอะไรสักอย่างซึ่งการงานก็ค่อนข้างดีใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ เขา คุมแบบ ถ้าของคนไทยแล้วเขาคุมสูงเลย
อืม
แล้ว เจ้าของไอ้บริษัทไอ้ผู้จัดการเขาก็งงว่าเอ๊ะอยู่ๆทำไมลาออก
บริษัทเราก็ไม่ได้แย่นะทำไมถึงทิ้งเราไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้เขาก็ถามว่ามีปัญหาอะไรอะไร
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่บอก
ตอนนั้นคุณแม่ก็น้อยใจด้วยพอลูกมาแล้วจะ
น้อยใจว่าเอ๊ะอยู่ๆเขาทำไม
ค่ะ
เนี่ยไม่ห่วงแม่หรือไงแม่ก็
อ่า
เพราะปกติทุกวันนี้แม่ก็อยู่คนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนความคิดเมื่อไหร่คะคุณแม่คะ
แล้วก็ ตอนหลังก็ตัดใจ
อืม
ตัดใจว่าเขาแล้วเขาก็บอกตลอดว่าเนี่ยเขามาช่วยเนี่ยเขาก็แม่ก็ได้บุญด้วย
อ่า
ค่ะ
อืมอืม
ก็เลยตัดใจว่า ยอมให้เขามา
หนูทำเพื่อแม่นะอืมประมาณ
จ้ะเนี่ยเขาบอกเขามาเนี่ยแม่ได้เต็มที่
อืม
ค่ะ
เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะได้บุญ
ค่ะ แต่ญาติพี่น้องเนี่ยไม่เข้าใจนะตอนนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจเขาว่า
อ่า อ่า
เพราะอะไร ทำอยู่ดีๆเนี่ยไปมาอยู่อย่างนี้
อ่า
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจนี่ลูกซาบซึ้งที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วพอมาวันนี้ได้เห็นพี่สีฟ้าได้เห็นที่ทำงานของพี่สีฟ้าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มาเห็นแล้วก็ไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงแล้ว
อืม
เราเห็น มาซ่อมแซม
ค่ะ
ก็บอกบุญแม่แม่ก็
ค่ะ
ลองมาดู
ค่ะ
ค่ะเรามาเห็นสถานที่แล้วก็หมดกังวลแล้ว
นี่ปลื้มเลยนะคะเพราะว่ายิ่งเรานั่งๆกันนี่
ค่ะ
reform ใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
นี่แล้วทราบด้วยว่าวันนี้ ได้ร่วมพิธีกันใช่ไหมคะเป็นประธานทั้งหมดเลยนี่นะคะมีโบ <laughs> มีโบเป็นหลักฐานติดหมดเลยนะคะได้เป็นประธานในการทอดผ้าป่าบูรณะซ่อมแซม Wat Phra Dhammakaya Tokyo ซึ่งวัดเนี้ยก็
Birds are in the trees, the grass is green, the skies are blue today. Pretty girls with flowers in their hair, the children sing and play. Remembering.